เต้าหู้ Smash Yes โอ้ สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับสู่วิดีโอเกี่ยวกับ URF หมายเลขสองเพราะมันยังคงเป็นเวลาที่ผมจะรีบนำคอนเทนต์จาก URF มาเสิร์ฟบน YouTube ในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนเล่นไอหมอนี่ครับ ใช่แล้วครับ ไอหมอนี่ แล้วก็อาจจะอีกตัวละครหนึ่งในครึ่งหลังของวิดีโอ ขึ้นอยู่กับว่าผมจะรีบนำคอนเทนต์จากตัวละครนี้ได้มากขนาดไหน ถึงตอนนี้คุณอาจจะเดาได้แล้วว่าทำไมผมถึงเลือกเล่นตัวนี้คำตอบคือเพราะว่ามันทำแบบนี้ได้นั่นเอง เอาตรงๆตอนทำนี่โคตรสะใจเลย เอาแป้นบาสทุบคนที่อ่อนแอกว่าแอนิเมชันคลีผมให้ทีมงาน Riot Games ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตรงข้ามกับทีมงานปรับสมดุลซึ่งผมให้แค่ศูนย์ในวิดีโอนี้ผมจะสอนเล่น Darius ยังไงให้คุณทำแบบนี้ได้เช่นกันโดยที่ไม่โดนกระทืบกลับมากเกินไป แล้วก็อาจจะสอนเกี่ยวกับอีกตัวละครหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าผมจะรีบนำคอนเทนต์จากตัวละครนี้ได้มากขนาดไหน บทเรียนที่หนึ่งปุ่มที่ไม่ควรกด ขอโทษด้วยครับ แต่นั่นเป็นคำตอบที่ผิด คุณไม่ควรกด Q ใน fight กรรมการเตะมันออก บอกตรงๆ ผมว่าบทเรียนนี้อาจจะสำคัญที่สุดเลยมั้งผมถึงกับว่าเป็นอันดับแรก ถ้าหากศัตรูคุณมีความสามารถสติปัญญามากกว่า minion จงอย่ากด Q ใน fight เด็ดขาด เพราะว่า skill นี้มันช้าเกินไป ในโหมดนี้ร้อยครั้งคุณคงเล็งโดนได้ครั้งหนึ่ง เพราะว่ากว่า Darius มันจะเก๊กท่าเสร็จกว่าจะหมุนคุณคงจอเทาไปแล้ว แถมฮิวขึ้นมานิดเดียวอีกด้วย ผมพูดจริงๆนะ ก่อนผมตัดสินใจทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวละครนี้ผมเหยียดมันตอนเจอในเกมด้วยซ้ำ เพราะเห็นว่า skill หมุน signature มันช้ากว่าสมองเพื่อนผมที่ให้เต้าหู้หมดอายุมาอีก ถ้าไม่ใช่เพราะว่าอย่างน้อยไอ้ skill นี้มันสามารถเคลียร์ wave ได้ผมล็อกปุ่มทิ้งไปแล้ว บทเรียนที่สอง แป้นบาสตบหน้า skill Q มันอาจจะช้าแต่ W อะเหรอ ไวสุดๆ เหมือนตอนเวลาคุณดูวิดีโอผมเพราะว่าตอนมีความสุขเวลาผ่านไปเร็ว ในโหมดนี้ skill นี้คือ skill หลักของ Darius หมายความว่าคุณ max ไปเลย ส่วน skill E max เป็นอันดับสอง ขั้นตอนต่อไปคือไอเทมที่ควรออก ส่วนตัวผมชอบไอ้พวกนี้ ไอเดียหลักคือออกสิ่งที่ทำให้ปุ่ม W ของคุณแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จะได้ฟาดแรงๆศัตรูสลบไปเลย ส่วน rune นี่คืออันที่ผมใช้ บอกตรงๆอาจจะแปลกนิดนึงแต่ผมชอบเพราะจะได้รีบตีเร็วๆและวิ่งเร็วๆ เฮ้ยนั่นมันดาราชื่อดังที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อกำไร เค ดี เอ นี่นา สวัสดีครับ ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ ขอลายเซ็นหน่อย โอเค ไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับ Darius แต่คุณคุณดูสิ อะไรวะเนี่ย โคตรทุเรศเลย ตัวแท้งสองตัว แท้งป้อม กระทืบทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ถึงตอนนี้คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงจอเทา ไม่ครับไม่ ผม ผมไม่ได้ตาย มันเป็นแค่บั๊กเกมเฉยๆ คุณก็รู้ว่าผมไม่เคยตาย ว้าว ดูนั่นสิ นี่มันไม่ใช่ Darius นี่นา ใช่แล้วครับ ผมสร้างสรรค์ไม่พอที่จะเอาตัวละครเดียวยืดวิดีโอนานๆ ผมก็เลยต้องใส่อีกตัวหนึ่ง ตอนแรกผมก็จะเอาตัวละครนี้ไว้สำหรับตอนต่อไปแหละ แต่ช่างมันเถอะ ไอเกมนี้มีวัวอีกหลายตัวให้ผมรีดนมคอนเทนต์เดี๋ยวผมค่อยหา ไอหมอนี่ก็เก่งกาจใช้ได้พอสมควร เพราะว่ามันทำแบบนี้ได้ ใช่ครับ เพียงแค่เล่นตัวนี้คุณสามารถรับรู้ได้ว่าการใช้ชีวิตแบบขีปนาวุธเป็นอย่างไร สกิล Q ยิงขีปนาวุธตามหาความร้อนลูกเล็ก ส่วนสกิล ulti คือขีปนาวุธนิวเคลียร์สำหรับการทำลายล้างแบบทั่วถึง เพียงแค่ออกของเหล่านี้มาผมสัญญาว่าคุณจะสามารถทำลายได้ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของศัตรู ส่วนนี้คือพวก rune เห็นได้ชัดว่าเน้นพลังเวทมหาศาล และก่อนคุณถาม ใช่ครับ ผมคิดวิธีออกของเหล่านี้ขึ้นมาเอง ข้าชื่อ Malphite ฉายา เศษเสี้ยวผืนพสุธา ชื่อย่อ เศธา แถมคุณยังสามารถทำลายสิ่งก่อสร้างได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย โอเค ผมมีแค่นี้แหละสำหรับวันนี้ อะไร จะให้ผมพูดอะไรอีก ไอ้มนุษย์หินนี่มันเรียบง่ายชิบหายไม่มีอะไรโม้ยืดวิดีโอแล้ว ตัวมันมีอยู่สี่ปุ่ม แต่ละปุ่มทำอยู่อย่างเดียว โอเคไว้เจอกันครับ ถึงเวลาเร่งความเร็ว ถึงเวลาเร่งความเร็ว เทคสอง